บ่ได้หายไปไสกลับมาแล้วจ้า หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องก็บ่ได้หายไปไสก็ยังเลี้ยงงัวอยู่คือเก่าเด้อค่ะสำหรับแม่เก๋เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋พามาตัดหญ้าไปให้งัวจ้า ถามว่าได้ปล่อยงัวบ่ก็ได้ปล่อยงัวอยู่ดอกค่ะแต่ก็ตัดไปเสริมให้เนาะค่ะเบิ่งแล้วเพิ่นก็เล็มบ่เก่งปานใดก็ตัดไปให้กินแหน่นิดหน่อยก่อนที่สิให้กินเฟียงนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าเป็นหยังแม่เก๋ถึงได้มาเลี้ยงงัวค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนำหมู่เพิ่นค่ะเฮ็ด งานแล้วๆคิดจั่งใดก็บ่รู้ค่ะพี่น้องกลับมาบ้านเนาะค่ะ มันบ่มีแนวเฮ็ด ก็เลยคุยกันกับแฟนเนาะค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีน้อมาอยู่บ้านจั่งสิมีอาชีพเป็นของเจ้าของเนาะค่ะ โดยที่เราบ่ต้องไปรับจ้างรับบายเพิ่นเนาะค่ะ เป็นเจ้านายเจ้าของสิเฮ็ดจั่งใดดี พอดีก็ยังมีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยคุยกันเนาะค่ะว่าเอาจั่งซี้เราเลี้ยงงัวดีกว่า ตัดสินใจซื้องัวมาเลี้ยงค่ะ หลังจากที่ตอนนั้นเนาะค่ะแม่เก๋กับ พ่อบ้านได้ซื้องัวมา ราคางัวก็แพงแพงค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งทาง YouTube เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นไปถ่ายให้เบิ่งเห็นงัวงามก็สั่งเพิ่นมาค่ะ สั่งออนไลน์พู้นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง สั่งออนไลน์มาให้เพิ่นมาส่งอยู่คอกงัวจ้า ตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดคอกงัวที่เป็นหลักเป็นฐานดอกค่ะก็คอกงัวบ้านๆคอกงัวไม้บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ พอเอามาเลี้ยงแล้วๆมันบ่แม่นติค่ะพี่น้อง มันพังเนาะค่ะ มันก็ได้ซ่อมดุก็เลยเอ้า ซื้องัวมาอีกค่ะ หลังจากที่ซื้องัวมาอีกโคมหนึ่งค่ะพี่น้องก็เป็นหกโตว เป็นหกโตวแล้วก็เลยพื้นที่มันบ่พอกันเนาะค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดคอกงัวตัดสินใจเอาเงินก้อนสุดท้าย มาเฮ็ดคอกงัวนั่นล่ะค่ะ คิดว่าเอ้าไหนๆอาชีพเฮาก็บ่มีไร่มีภูคือเพิ่นแล้ว จั่งใดเฮาก็ตัดสินใจว่าเฮาสิเลี้ยงงัวไปแล้วเนาะค่ะ เป็นอาชีพของครอบครัวก็เลยเอ้าลงทุนกับงัวค่ะพี่น้องค่ะ บางคนอาจสิมองว่าโอ้ยเงินก้อนสุดท้ายเป็นหยังคือมาเฮ็ดคอกงัวใหญ่แท้เนาะค่ะ มันคืออาชีพค่ะพี่น้องแม่เก๋มองว่ามันเป็นอาชีพเนาะค่ะ อาชีพที่เฮาจะอยู่กับมันตลอดไป ถ้าแม่นว่าลูกเต้าบ่เลี้ยงไว้เฮาก็เลี้ยงไว้ให้ลูกให้เต้านั่นล่ะค่ะสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่แม่นบ่คะ อาชีพเนาะค่ะบ่ว่าสิอาชีพใดๆมันก็ดีเบิดนั่นล่ะค่ะว่าแต่เฮาลงมือเฮ็ด หรือว่าคิดที่จะเริ่มเนาะค่ะพี่น้องดีกว่านั่งอยู่ซื่อๆนั่งหายใจทิ้งไปซื่อๆมันก็บ่มี แนวสิเฮ็ดคือหมู่เพิ่นก็เลยได้เลี้ยงงัวมาเท่าซุมื้อนี้ล่ะค่ะ สำหรับแม่เก๋เนาะค่ะ การที่เอาเงินมาลงทุนกับงัว แม่เก๋คิดว่ามันเป็นธนาคารเนาะค่ะ คิดซะว่าเราเอาเงินมาฝากธนาคารงัว เอ้า คือว่าจั่งซั้นติ ธนาคารงัวออกดอกให้เรา ให้เราเป็นลูกงัวเนาะค่ะ การที่เราได้ลูกงัวแต่ละปี ปีละโตสองโต ตีทิ้งๆ บ่ต้องคิดหยังหลายค่ะพี่น้อง อย่างบ่ได้ก็ได้โตละ 8-9 พันนี่ก็ถือว่าได้กำไรเด้ค่ะ แถมแม่มันก็ยังออกลูกให้เราได้ทุกปี ทุกปีเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่า เอาเงินก้อนสุดท้ายแล้ว เอามาลงทุนกับการเลี้ยงงัว เฮ็ดคอกงัวนี่ล่ะ สู้กันไป ว่าซั่นเด้ ก็ยังบ่ทันรู้คือกันเนาะว่าผลประกอบการสิเป็นแบบใด ยิ่งราคางัวมาเลี้ยงฮอด 2 ปีหลังมานี่ รู้สึกว่าราคางัวมันตกต่ำแฮง มันก็เลยต้องสู้ค่ะพี่น้อง บ่สู้จั่งใด ซื้องัวมาแพง สิมาขายทิ้งขายทุ่มก็บ่ได้เด้ค่ะ ขายทิ้งออกไปตอนนี้ราคาถูกๆ ตั้งแต่ทุนซื้องัวมาก็ยังบ่ทันได้ได้คืนเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องเลี้ยงงัวไว้เนาะค่ะ ตอนนี้เอาไปเอามา เลี้ยงไปเลี้ยงมา เต็มคอกแล้วล่ะค่ะ แม่เก๋เนาะค่ะ จากที่บ่เคยเลี้ยงงัวเลย มาเลี้ยงงัว เลี้ยงได้ฮอดปานนี้ 4 ปี 5 ปี จะ 6 ปีแล้วล่ะค่ะ ก็ถือว่า ห่วย ก็เก่งอยู่เด้ค่ะเนาะ ว่าบ่ ผู้หญิงเลี้ยงงัวนี่ มันบ่แม่นว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงจั่งใดก็ได้เด้ค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าสิเลี้ยงปล่อยทิ้งปล่อยทุ่ม สิให้มันไปกินหญ้า ให้มันไปเล็มหญ้าอยู่ไสก็ได้ มันบ่แม่นเด้ค่ะ การเลี้ยงงัวนี่ อันดับแรกเลย ความอดทนค่ะพี่น้อง ความอดทนต้องมาอันดับแรก สอง ใจรักค่ะ ใจบ่รักเฮ็ดได้บ่โดน ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะค่ะ การทำงานเฮา ใจบ่รักมันก็เฮ็ดได้บ่โดน บ่ว่าสิงานหยังก็แล้วแต่ เฮ็ดออกมามันก็สิออกมาแบบบ่ดีเนาะค่ะ ถ้ามีใจรักแล้ว ถึงมันสิเมื่อยปานใดมันก็ทนเอา สู้เอาคือเก่า เวียกของเจ้าของ งานของเจ้าของ แม่นบ่ค่ะ สำหรับแม่เก๋คิดแบบนั้นเนาะค่ะ เพื่อความสำบายใจของเจ้าของในการเลี้ยงงัวในแต่ละมื้อ มันจั่งบ่เฮ็ดให้เจ้าของเมื่อย จั่งบ่เฮ็ดให้เจ้าของท้อ แม่เก๋ก็เลยได้เลี้ยงมาทุกมื้อนี้เนาะค่ะ ตอนลาออกงานใหม่ๆ นี่ก็คิดฮอดหมู่อยู่เด้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะ กูสิมาอยู่บ้านได้น้อ เฮ็ดจั่งใดสิมาอยู่บ้านได้ สิเฮ็ดอาชีพอิหยัง คิดหลายอยู่คือกันค่ะ พอคุยกันกับพ่อบ้านแล้ว มันมีอาชีพรองรับ มีอาชีพได้เฮ็ดอยู่ ก็เลยว่า เอา ตัดสินใจมาอยู่บ้าน อย่างน้อยๆ ความสุขของเฮาอยู่บ้านก็พอได้อยู่นำลูกนำเต้า อยู่นำพ่อนำแม่ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แค่นี้ความสุขของเฮา ตื่นเช้ามาได้มีงานเฮ็ดแค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ สำหรับคนบ้านๆ จั่งเฮาเนาะค่ะ ต้นทุนชีวิตคนเฮามันบ่ส่ำกันค่ะพี่น้อง แต่ความเสมอภาคมีแขนมีขามันมีส่ำกันค่ะ แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาสิบริหารจัดการการใช้ชีวิตของเฮาแบบใดในแต่ละมื้อ ปล่อยออกไปคราวเดียวก็ได้ไล่เข้ามาคืนแล้วล่ะค่ะ แดดมันร้อนค่ะ ไล่งัวเข้ามาคอกสีหญ้าให้งัวได้กิน ให้เพิ่นได้กินเฟียง ให้เพิ่นได้นอนเว็นค่ะพี่น้อง ก็สิเบิดหน้าเวียกหน้างานของเฮาเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ การเลี้ยงงัว เฮาก็จะบ่เฮ็ดให้มันลำบากเจ้าของปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะพี่น้องคะ ร้อนนี่บ่แม่นร้อนธรรมดาเด้อค่ะ 40 41 องศาแทบจะทุกมื้อเลยค่ะ ถ้าหลังจากเที่ยงไปแล้วนี่พยายามเด้อค่ะ พยายามอย่าออกไปตากแดด หรือว่าพยายามอย่าเฮ็ดเวียกใส่แดดเด้อค่ะ มันสิเป็นลมแดดซะก่อนเนาะค่ะ เพิ่นก็มีข่าวให้เฮาได้เห็นอยู่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่แดดจัดเนาะค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงการออกแดดค่ะพี่น้องคะ เฮาคนเลี้ยงงัว ไล่งัวเข้าคอก ประมาณเที่ยงเฮาก็ฟ้าวไล่เขาคืนแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้เฮ็ดเวียกแนวอื่นอยู่ในฮ่มเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะ ฝนตกให้ไปหรือยังเนาะค่ะ ทางบ้านแม่เก๋ฝนตกเทื่อเดียวนั่นล่ะค่ะ แต่ก็ซุ่มได้โดนคักเติบอยู่ดอกค่ะ ตอนนี้ก็ยังพื้นดินก็ยังบ่ทันได้แห้งเลย หญ้าก็ยังโป่งงอกออกมาให้เฮาดีเนาะค่ะ งัวก็มีพื้นที่ในการกินหญ้า หรือว่ามีพื้นที่ในการปล่อยงัวเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าแนมไปทางใดมันก็เขียวไปเบิดค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เลี้ยงงัวก็สบายแน่ ถามว่ามันก็เป็นหน้าแล้งนั่นล่ะค่ะ แต่ฝนตกมาให้ก่อนเนาะค่ะ มันก็สบจังหวะพอดีค่ะ มีหญ้าให้งัวได้กินได้เล็ม อีกจักหน่อยก็คงจะเข้าหน้าฝน แต่ตอนนี้ก็ต้องผ่านเดือนเมษาไปให้มันได้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ แดดร้อนปานนี้ ถ้าเบิ่งกันเด้อค่ะว่าเดือนเมษามันสิมีฝนลงมาให้เฮาอีกบ่ เพราะว่าเดือนมีนาเพิ่นตกมาให้แล้ว ขอเดือนเมษาอีกจักเทื่อหนึ่งก็สิพ้นแล้งไปได้ดอกค่ะ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องมีวิธีการเลี้ยงงัวแบบใดในช่วงนี้เนาะค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็ถึงเอาต้นกล้วยมาสับให้งัวกินแหน่ เอาฮำให้งัวกินแหน่ สารพัดสิเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะ หญ้าที่ปลูกไว้มันบ่พองัวจ้า งัวมันหลายโตขึ้นค่ะพี่น้อง เทิงคลอดลูกออกมาใหม่แหน่ก็พองค่ะพี่น้อง สมาชิกก็เพิ่มมากขึ้น ปีหน้านี้ก็ยังบ่ทันได้รู้เลยเนาะค่ะว่าสิเพิ่มขึ้นมาอีกจักโต แต่ตอนนี้ก็ผสมไปแล้วสามสี่โตค่ะ ผสมหลอดไปนำ ผสมโตไปนำเนาะค่ะ ปะปนกันไป งัวของพ่อสาลีก็ผสมโตค่ะ แต่งัวของแม่เก๋ก็สิผสมหลอดผสมเทียมนั่นล่ะค่ะ ให้หมอเพิ่นมาผสมให้ ตอนนี้ก็รอแต่ผ่านรอบอยู่เนาะค่ะ